อร่อย
ทำอะไรกันครับ
ช้อนตักนี่
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
หมักพริกไทย
ไหนดู
ช้อนเล็กเนี่ยช้อนกินเนี่ย
มันมืดจัง
อันนี้หมักไก่
โอ้ หมักไก่วิธีหมักไก่ให้อร่อยให้หอมต้องหมักอะไรมั่ง
อ่ะ ต้อง ต้องใช้มือค่ะใช้นี่
เออไม่ไม่มีอะไรพริกไทย
<laughs> มีต้องตำกระเทียมนะคะกระเทียม แล้วก็พริกไทย
อืม
ตำกระเทียมพริกไทยแล้วก็
อันนี้ตำไทยเหรอครับเนี่ย
นี่ตำไทยค่ะ
ไม่ใช่
ตำไทยใช่ไหม
อันนี้
รากผักชีแล้วก็รากผักชีด้วยค่ะ
อันนี้ต
ใส่กุ้งยัง
ใส่แล้วค่ะ ใส่ทุกอย่างของชูรสก็ใส่
ใส่อีก
รากผักชีน้ำซอสแล้วก็ซีอิ๊ว
เมื่อกี้ตำอะไรที่ให้ไปตำไทยเหมือนกัน
ตำไทยแต่ไม่ใส่
สามช้อนโต๊ะ
ำตำตำไทย
กุ้งไม่ใส่ชูรสยังว่า
ตำจีน
ลืมไหม
นี่ค่ะ
ตำโคราชร้อยเอ็ดตำฝรั่ง
นี่ ตำเครื่องก็คือมีรากผักชีพริกไทยแล้วก็กระเทียมค่ะ
ตำลาว
แล้วหมักไก่ก่อนค่ะ หมักไว้พรุ่งนี้ก็ย่าง
พรุ่งนี้ย่าง
ค่ะหมักค้างคืนไว้เลย
แต่ มาประเดิมแล้วสามถุงเลย
เรื่องงามยามดีนะเนี่ย
งามยามดี
ตั้งร้านยังไม่เสร็จเลยลูกค้ามาสั่งแล้ว
เราอยู่ที่สวัยประชาราษฎร์ซอยเก้าคลองสี่ครับ บ้านใหญ่
หมักไก่ทำสะอาดนะคะไม่ต้องห่วง
บ้านใหม่เปิดใหม่ เปิดใหม่
ใส่น้ำซอส
ถุงมือไม่ใส่นะคะอ่า